อ่าเด็กๆ คะวันนี้เราจะมาเรียนการประกอบอาหารหรือทำอาหารเมนูอาหารจานเดียวอย่างง่าย วันนี้ใครเตรียมเมนูอะไรมาบ้างคะ หมูนี้หนูเตรียมอะไรคะ
หนูจะทำไข่เจียวหมูสับค่ะ
ไข่เจียวหมูสับน่าทานมาก หมูนี้
หนูทำส้มตำค่ะ
อ่าน่าทานคุณครูชอบทานส้มตำนะคะอ่ะแล้วหมูนี้ล่ะ
ทำกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ
อ่าเยี่ยมเลยเมนูยอดฮิตเลย ที่พูดมาไหนใครเคยทำมาแล้วบ้างคะ
ผมทำกินเองทุกวันเลยครับ
เยี่ยมมากค่ะ
หนูช่วยพ่อแม่ทำทุกวันค่ะ
อ่าเป็นเด็กดีมาก มีใครเคยทำบ้างคะ หรือใครไม่เคยทำบอกครูได้นะ
ผมไม่เคยทำเลยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆคะไม่เป็นไรอ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำอาหารหรือยังคะ อ่าถ้างั้นเราไปทำอาหารกันเลย
ไอคิวไปก่อไฟทางนู้นหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะเตรียมอาหารทางนี้
บ้าเหรอ เราไม่เคยก่อกองไฟมาก่อนเลยนะ จะทำได้ยังไงล่ะ
ไปเถอะน่ะ อะไรอ่ะ ผักไปล้าง เฮ้ย เสร็จยังเนี่ย ใครพานายทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู นี่ไงเสร็จแล้ว
โหกองมันเก่งจริงๆเลย
เรื่องง่ายๆแค่นี้ เอาล่ะ ต่อไปให้นายอ่ะ ทอดไข่ดาวนะ ส่วนเราอ่ะจะไปทำกะเพราล่ะ
เออเออเขียนแค่ไข่ดาวของง่ายๆแค่เนี้ยสบายมาก เสร็จแล้ว
มานี่ เดี๋ยวเราจะสอนนายเอง เวลาตอกไข่ต้องทำแบบนี้ นี่ไงง่ายจะตาย เราจะให้นายทำอีกทีนะ โอเค
เฮ้ยไข่เราเป็นไงบ้างอะ เอ้ยเยี่ยม นี่ไข่ดาวเราเป็นไงบ้าง
ว้าว เยี่ยมมากเลย แล้วนายอยากทำผัดกะเพราไหม เดี๋ยวเราสอนให้
อืม เอาสิ
โอเค ไป ขั้นตอนแรกเลยนะ นายต้องเตรียมหมูสับ แล้วก็ใบกะเพรา
โอเคโอเคจำได้แล้ว แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อน จากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อย พร้อมทาน
โอ้โหกอว่านนี่เก่งจริงๆเลย
ของแค่นี้เราทำเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้เรากลับไปทำให้พ่อแม่เราทานบ้างนะ
โอเค ผลเป็นยังไงบอกเราด้วยนะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วทานกันเลย อ่าทานให้อร่อยนะคะ
แม่ดูที่ราคาน้ำมันขึ้นอีกแล้วอะวันเนี้ย แพงมากเลยอะ
พ่อกับแม่ลองชิมกะเพราไข่ดาวฝีมือผมดูสิครับ
หึ อันนี้ฝีมือลูกเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพ่อจะชิมดูนะว่ารสชาติมันอร่อยไหมนะอืม
เป็นไงบ้างจ๊ะพ่อ
อืม อร่อยมากแม่อืมคุณครูโรงเรียนนี้เขาสอนดีเนาะอืมลูกทำอาหารเป็นด้วย
ไอคิวลูกแม่เก่งจังเลย โตขึ้นอีกขั้นแล้วนะเนี่ย แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยจ้ะ
อืม
ที่แท้การทำอาหารมันก็สนุกดีนี่นา กอว่านวันนี้ขอบใจมากเลยนะ ที่สอนเราทำอาหารน่ะ
ไม่เป็นไร ชอบใช่ไหมล่ะ
ใช่ พ่อกับแม่ชมเราใหญ่เลย วันหลังสอนเราทำเมนูอาหารประจำบ้านของกอว่าน ให้เราทำเป็นเมนูหลักของบ้านเราบ้างนะ การทำอาหารอาจดูธรรมดา แต่ถ้าได้ทำร่วมกันในครอบครัวแล้ว มันคือภารกิจระดับเชฟมิชลินเลยนะ